เอาละครับทุกคนสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับ mod vs กับ Bunzo Bunny นะฮะจาก Poppy Playtime Chapter ที่ 2 นะฮะในคลิปที่แล้วพี่พลเคยเล่นไปแล้วแต่พี่พลเล่นไม่ผ่านใช่ไหมและทีนี้พี่พลไปไล่อ่านคอมเมนต์โอ้โหมีคนท้าทายเพียบเลยบอกพี่พลต้องเล่นให้ผ่านนะฮะอะไรประมาณเนี้ยเอ้ยพี่พลยอมไม่ได้ว่ะคราวนี้พี่พลเลยจะมาตั้งใจจำตั้งใจเล่นนะฮะอ่ะวันนี้เรามาดูกันนะฮะว่าพี่พลจะผ่าน mod นี้กันได้หรือเปล่านะครับเอ้าเหมือนเดิมนะฮะถ้าชอบอะไรแบบนี้อย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผมอันนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยสำหรับรอบแรกที่พี่ทดลองนะมาไปดูกัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันโหดร้ายตรงที่แบบต้องจำสีมันนี่แหละ <laughs> เอามา พี่จะใช้สมาธินิดนึงนะฮะ น้องๆบอกว่าให้ลองดูตัวกระต่ายนะ ซ้ายลงลงซ้ายขึ้นขึ้นซ้ายลงลง ซ้ายขวาขวาเอามา ซ้ายขึ้นขึ้นซ้ายลงลงซ้ายขวาขวา เดี๋ยวนะซ้ายลงขึ้นขวาอะไรวะเดี๋ยวงง <laughs> มองไม่ทัน ประมาณนี้มั้ง เฮ้ยได้อยู่ ลงขึ้นลงขวาลง ลงโอ้เริ่มงงแล้วอ่ะ เฮ้ยชิปเป่งละ รอบแรกไม่รอดแน่เลย โอ้ย พอตื่นเต้นปุ๊บพี่เลยไม่ได้จำเลย โอเคจำสแกร์ไปทีนึงนะฮะ มาเดี๋ยวคราวนี้จะตั้งใจจำมากกว่าเดิมนะลองดู ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นดูหน้าบอยเฟรนด์ซะก่อน มา พร้อม ตั้งใจจำนะฮะทุกคนไปกัน ซ้ายลงลงซ้ายขึ้นขึ้นซ้ายลงลงซ้ายขวาขวา ซ้ายขึ้นขึ้นซ้ายลงลงซ้ายขวาขวา <laughs> โอเคตรงนี้ขึ้นซ้ายขึ้น ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ <laughs> อาจจะเงียบนิดนึงนะขอตั้งใจจำหน่อย สั้นๆแบบนี้ได้อยู่นะ ซ้าย ลงขึ้นขวาขึ้น ขวา ขึ้น ซ้ายขวา ลงขึ้นขวา ซ้ายซ้ายซ้ายลงลงขึ้นขึ้นขึ้นขวา ซ้ายซ้ายซ้ายลงลงลงขึ้นขึ้นขึ้น ซ้ายขวา <laughs> ลงขึ้นขวา ซ้ายลงขึ้นซ้ายขวาขึ้นลง ลงขึ้น ลงซ้ายขวาใช่ป่าวะ โอ้โหเอ็นเมื่อกี้ยาวไปปะ นี่เป่งละ เฮ้ยช่วงนี้ยาวจริง ยาวขนาดนั้นจริงเหรอ โอ้ my god อ่ะพี่พลจะลองดูอีกทีหนึ่งนะฮะแต่พี่ว่าพอได้แล้วนะแค่ช่วงยาวๆนั้นน่ะพี่จำไม่ได้ เดี๋ยวเอาใหม่ ช่วงสั้นๆเริ่มจำได้หมดละ มา โดยเฉพาะช่วงแรกๆนะฮะง่าย ซ้ายลงขึ้นขวาขึ้นขึ้นซ้ายขึ้นลงซ้ายซ้ายขวา ซ้ายลงลงขึ้นขวาขวาลงขึ้นลงขวาลง ซ้ายซ้ายซ้ายลงขึ้นขวาลงลงขึ้นลง โอเค ซ้ายลงขึ้นขวาขึ้น โอเค ซ้ายขวาขวา ลง ลงขึ้นขวา ต่อจากนี้แหละยาก มา ซ้ายซ้ายซ้ายลงลงขึ้นขึ้นขึ้นขวาซ้าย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 ลงลงลงขึ้นขึ้นขึ้นซ้ายขวา อ๋อจังหวะได้แล้วนะ ขวาซ้ายซ้ายซ้ายลงลงลงขึ้นขึ้นขึ้นซ้ายขวา ลงขึ้นขวาซ้ายลงขึ้นซ้ายขวาขึ้นลง ซ้ายลงขึ้นขวาขึ้น ได้เปล่าวะ โอ้ ลงขวาขึ้นขึ้น <laughs> เอ้ยได้ว่ะ ซ้ายลงลงซ้ายขึ้นขึ้นซ้ายลงลงซ้ายขวาขวา โอเค ขวา เฮ้ย หมดแล้วว่ะ โอ้ my god ในที่สุด <laughs> ผ่านแล้ว โอ้โห พลาดไปเยอะมาก คือพี่ว่าพี่พลาดตรงช่วงที่มันลากยาวนี่แหละ คือเราก็ไม่รู้นะมันตรงไหนลากยาวตรงไหนลากสั้น แต่ก็มั่วตามจังหวะเพลงเอานะฮะ โอ้โห จำแบบหัวสมองแทบระเบิดนะ โดยเฉพาะช่วงที่มันยาวๆอ่ะจำยากมาก แต่เอาว่ะ พี่พลทำได้นะฮะ ตามที่น้องๆพิมพ์มานะฮะ อยากให้พี่พลเล่นให้ผ่านให้ดูนะครับ แล้วก็มีหลายๆคนบอกว่าพี่พลเล่นไม่ผ่านได้ไงเนี่ยมันง่ายจะตาย นี่พี่ผ่านให้ดูแล้วนะฮะ เอาว่ะ <laughs> ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกดซับกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผมสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาทุกคนไปก่อนนะฮะ ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ และเดี๋ยวเราเจอกันที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ